สวัสดีค่ะ สวัสดีทุก คนนะคะสำหรับ วันนี้ก็เมียพาหมาน Fishing พาทุกคนมาออกหมาย ที่เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะสำหรับ หมายที่เรามาก็คือหมายคอกควายนะคะ ทุกคน เราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะมีตัวหรือเปล่าเพราะตอนนี้บรรยากาศ มีแดดออกแล้วก็มีลมนะคะทุกคนลมแรงนิดนึงเนาะ ก็มีน้าๆที่เขามาตกปลานะจ๊ะนะคะ ถัดจากของพวกเราไปก็1 2 3 4 5 5 บาร์มี5 บาร์นะคะ รวมกับของพวกเราก็เป็น6 บาร์ ตอนนี้มันก็จะมีของพี่เราคนหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เรามานะคะแล้วก็เคยได้อยู่แต่ว่า มันจะไม่ค่อย ไซส์จะไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่นะ ส่วนมากก็แบบเท่า น้ำหนักก็อยู่ที่3 ขีด 5 ขีดแบบนี้ค่ะถ้าแบบโลครึ่งแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็น แล้วอีกอย่างก็ปลากินตอนกลางคืนนะคะ ช่วงกลางวันก็ปลาไม่ค่อยกินเหมือนปลาเล็กก็ไม่ค่อยกินนะคะ สำหรับหมายนี้นะคะก็ยังมีหน้าว่างให้เล่นอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าข้างๆของเราก็นะคะก็บอกว่าเขาจะกลับวันนี้นะคะ หมายนี้เรามาเป็นครั้งที่สอง นะคะทุกคนครั้งที่สองของเรา แล้วเราก็ไม่รู้ว่า เราจะได้ปลาเท่าทริปแรกที่เรามาหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวไว้ติดตามรับชมกันนะคะทุกคน ว่าตัวแรกจะกินตอนเวลากี่โมง สำหรับตอนนี้ฝนตกลงมานะคะทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะบ่ายสองนิดๆเนาะบ่าย 2:17 นาที ฝนตก เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศ ต้องมาดูนะคะทุกคนว่าหลังจากฝนตกจะมีปลานิลเข้าหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่มีตัวนะคะตั้งแต่เช้า มาจนถึงบ่ายสองไม่มีตัวนะคะทุกคนไม่มีปลานิลแต่ว่าจะมีปลาเล็กพวกปลาหัวแข็งปลาสร้อยปลากระมังแบบนี้ค่ะ แต่ว่าก็ตัวไม่ใหญ่
ไปไหนสิเปียกเขาตีได้
เหมือนเริ่มแรงขึ้นแล้วนะคะทุกคน
เอาของมาสิมันสิเปียก นี่ไกลแล้ว
ชอบ เห็นไหมอยากเล่น
อยากเรียนน้ำฝนเนี่ยเนาะ
ยังไงมาแล้ว ได้ ตอนนี้ก็น่าจะเวลา5 โมงกว่านะคะทุกคน ก็คือตั้งแต่ เช้ามาเราลงเบ็ดไปน่าจะ หนึ่งเหยื่อเพราะว่าปลาไม่ค่อยเข้านะคะเราก็เลยพัก ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงเบ็ดใหม่ เพราะว่าส่วนมากก็ได้แค่ปลาสร้อย ปลากระมังปลาตะเพียนแบบนี้ค่ะ หมายเข้าไฟก็มีแล้วนะเริ่มเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศ
อยากตัว
หมายข้างๆนะคะว่ามีกี่บาร์ นะคะอันนี้ก็จะเป็นฝั่งซ้ายมือของพวกเรานะคะ น้าเขาเพิ่งมานะคะทุกคนก็คือมาสายๆกัน เดี๋ยวให้ดูฝั่งขวามือฝั่งมือนี่ก็จะเป็นน้าที่เขามาจากร้อยเอ็ดนะคะทุกคนเขามาถึงมื้อเช้านี้เพราะว่ามีน้าจากทางขอนแก่นเขากลับเนาะ ก็มีคนเข้าคนออกเรื่อยๆนะคะแต่ว่าปลาก็จะกินห่างๆถ้าปลาเล็กก็พอมีบ้างแต่ว่าถ้าจะถามถึงปลานิล ก็จะห่างมากเลยค่ะแบบกินช่วงค่ำ เดี๋ยวเราต้องติดตามดูกันเรื่อยๆนะคะว่าจะ ปลาจะกินหรือเปล่า
อัดแล้วบ่สิคิดด้วยว่า เอาไปปลาขาวจัก10 นาที
ระเบียบได้รถอยู่
ไม่ได้ใส่ยาม มันไม่ใช่ยาม มันไม่ใช่ยาม ผมว่าออกมาโทษนะกันแล้ว ก็เป็นบักโบ้ละ แล้วว่ามาเวลาเก่าหมดแล้ว ใช้กินแล้ว ใส่เครื่องบินเลย
เอ้า ว่า
ใช่ออกมาว่าแรง
มาค่ะ
ก็ยังได้เครียดเฮ็ดปลาหลุดสองตัว
ปลาเจี๊ยที่
ก็เลยให้เรียนตามปกติแล้วค่ะล่ะ
เออแล้วเฮ็ดว่า ทำค่ายแล้วไง ที่เด็ดงาน
ผมย่างหันหลังไปหารถเนาะเห็นรถคันผมโค้งเลย
งานเล่าเนี่ยงานเนี่ยคือกันนี้ไม่ว่าที่แปดเนี่ย
ทางนี้ตำนานนึงวะตำนานปลา วัด นี่ แล้ว
เอา
แต่ว่า
ใส่มันในต้นไม้แล้วก็ตักใส่
ใช่
บ่
ไอ้นะ
แล้วมันคือไม่บอก
บ่พอเลย
ผมไม่ได้ไปตกปลามาที่อะไรเป็นว่าหาปลาอยู่ที่ต้นแก่เลย
มันเลย
เมื่อนี่
แล้วมัน
ปลากระชังที่เยอะอย่างเลย หมายก็ยังอยู่
แล้วเป่าวะเนี่ย
เนี่ย
บาดเลย
หมายก็ยังอยู่บ้านนักทาน
นี่ปลานิ่นมันได้เหรอฮันเดีย ตัวหนึ่ง ปลานิ่น
แต่ที่เขาไม่รุ่นแล้ว
เห็นเป็นตัวไม่ได้พ่อเลย
แต่ไม่เจอขึ้นเหรอ
ไอ้ไอ้ปลามันเขาใต้สองตัวประมาณปีหนึ่งปีสอง บ่ได้จักตัว
ไอ้นี่ว่าไอ้นี่เราเบ็ดเองเนี่ย
ยิงไม่นี่พุ่นนะ
เอาแล้วไป เดี๋ยวซับเลย ซับเลยซับเลย ปากคุณลุ่มก็เสือแดง
ไอ้ก็บอกว่าไม่เรียกให้ปล่อยปลาหน่อยเล่นเนาะผมก็ปล่อยเล่นไปเลยแล้ว แต่ตามที่ไอ้สอนน่ะเนาะ ไม่ต้องวัดเด้อไม่เรียกปลาหน่อยมันเล่นไปก่อน
มันเบื่อมันเด่นข้าวเดียวเท่านี้ตัวทุกต๊อกต๊อกนี่มัน
อ้าว
ผมว่าให้มันกิ้งเล่นก็ว่ามันกิ้งถึงเงี้ยเบิดความเหรอ
เออนั่นดีเห็นว่าเบิดว่าที่นี่
ไบเกอร์ไบเกอร์มาเอาเงิน 20
ไม่สองไม่สามกั้นเน้นๆเด้
ไบเกอร์
ไม่ใจอันข้าวเดือดแล้ว นี่เลยว่าไม่
เอาเงิน 20
ตามไอ้สอนเจ้าที่
ไบเกอร์เอาเงิน20เร็วเนี่ย
อ๋อนี่คือ
เอาไปให้พ่อหนอมเลยหน่วยไปมั่งเอา
3-4 พันมันก็
บอกว่าลงไม่เรียกจะพึ่งวัด
ลงมาเลย ปล่อยฟานตายแย่กัน
ตามสูตรเนาะพันหลวม
น้องฟานต่อยไงกัน
ไม่สองไม่สามจะค่อยปั้นเหนียวตัว เพราะว่าเห็นไหม
แน่นอน
ให้มากผมก็
จำได้ตัวนี้เว้ย
ตามสูตรเนี่ย มาจอดงอกๆจะมาบอกกันวัดอยู่
มันจำได้มันเลยมาเฮ็ดตามมันนี่เลย ใช่
มีว่ามีบทบ่
เอาเดี๋ยวเราสั่งเขาเนี่ยเนาะ มันได้ว่า เด็ดเล่าผู้เดียว
เลยมาละลายเบิ่น
เด็ดเล่าผู้เดียว
เล่าเลยเป็นเรามีหกหลัง ผมมีหกหลัง
โอ้ย เอาถุงไว้เก็บขยะหน่อยนะเนี่ย แม่เก็บ ไว้
งัวมาแล้วตัว ไม่เป็นไร
กุ้งไม่ได้นะครับเว้ยคน
เนี่ยป่าจีโดยเฉพาะภาคเนาะ
ยังไงมาแล้ว ได้ ตอนนี้ก็น่าจะเวลา5 โมงกว่านะคะทุกคน ก็คือตั้งแต่ เช้ามาเราลงเบ็ดไปน่าจะ หนึ่งเหยื่อ เพราะว่าปลาไม่ค่อยเข้านะคะ เราก็เลยพัก ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงเบ็ดใหม่ เพราะว่าส่วนมากก็ได้แค่ปลาสร้อย ปลากระมัง ปลาตะเพียนแบบนี้ค่ะ หมายเข้าไฟก็มีแล้วนะ เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศ
อยากตัว
หมายข้างๆนะคะ ว่ามีกี่บาร์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งซ้ายมือของพวกเรานะคะ น้าเขาเพิ่งมานะคะ ทุกคน เราจะสายๆกัน เดี๋ยวให้ดูฝั่งขวามือ ฝั่งมือนี่ก็จะเป็นน้าที่เขามาจากร้อยเอ็ดนะคะทุกคนเขามาถึงมื้อเช้านี้เพราะว่ามีน้าจากทางขอนแก่นเขากลับเนาะ ก็มีคนเข้าคนออกเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าปลาก็จะกินห่างๆถ้าปลาเล็กก็พอมีบ้าง แต่ว่าถ้าจะถามถึงปลานิล ก็จะห่างมากเลยค่ะแบบกินช่วงค่ำ เดี๋ยวเราต้องติดตามดูกันเรื่อยๆนะคะ ว่าจะ ปลาจะกินหรือเปล่า
ว่าตายนี่ ใครใช้สงกรานต์
อัดแล้วบ่สิคิดด้วยว่า เอาไปปลาขาวจัก10 นาที
เอา แล้ว จัดระเบียบได้รถเดี๋ยว
ไม่ได้ใส่ยาม มันไม่ใช่ยาม
มันเนี่ย ประตูมันอยู่
มันไม่ใช่ยาม
นี่เด้ยาม
ผมว่ามันออกมาโทษนะกันแล้ว
ก็แพ้
ก็เป็นบักโบ้ละ แล้วว่ามาเวลาเก่าหมดแล้ว
เอาที่ว่าเจ้าที่
ไปที่เรา
งานช่วยก็สอน เมื่อไปสอน มันจะ พ่อคุณก็ไม่ได้ยอดนี่นะ
ใส่เครื่องบินเลย
ถามชื่อว่าอยู่ เจ้าขายว่าลูกเป็นโทรศัพท์ดูว่านั่นเขาจะทราบว่าเจ้าได้มา ไอ้ลูกเป็นโทรศัพท์เลยว่าเอาไว้ลูก
น้ำแข็งกับไงมาเนี่ย
เอ้า ว่า
เนี่ย
ขายแล้วเดี๋ยวนี้เจ้าว่าไม่ใช่ ใช่หรือไม่ว่าเรื่อง
มาค่ะ
ไอ้ยังไงเครียดเฮ็ดปลาหลุดสองตัว
ปลาที่
ก็เลยให้เล่นตามปกติเราหั่นล่ะ
เออเราเห็นว่า คนไข้แล้วไงที่เด็ดงานเรา
ย่างหันหลังไปหารถเนาะเห็นรถคันโป่งโป่งว่ะ
งานเราเนี่ยงานเนี่ยคือกันนี้ไม่ว่าที่แปดเนี่ย
ทางนี้ตำนานนึงวะตำนานปลา
เอาเอาใส่ใส่ทำไมตักใส่
ใช่
โอ้โห
ใส่
คือไม่บอก
บ่พอเลย
ปลามาเที่ยวอะไรเก็บว่าหาปลาอยู่ที่ต้นแก่เลย
เราไม่รู้
เราจะตั้งที่เยอะอย่างเลย
แล้วเป่าวะเนี่ย บาดเลย นี่ปลานิ่นมันได้เหรอฮันเดีย ตัวหนึ่ง ปลานิ่น ไอ้ตายมันเขาตายสองตัวประมาณปีหนึ่งปีสอง บ่ได้จักตัว
ว่าไอ้นี่เราเบ็ดเองเนี่ย
ไอ้ก็บอกว่าไม่เรียกไปปล่อยปลาหน่อยเล่นเนาะผมก็ปล่อยเล่นไปเลยแล้ว แต่ตามที่ไอ้สอนน่ะเนาะ ไม่ต้องวัดเด้อไม่เรียกปลาน้อยมันเล่นไปก่อน
มันเบื่อมันเด่นข้าวเดียวเท่านี้เดี๋ยวทุกต๊อกต๊อกนี่รู้ดิ
อ้าว
ผมว่าให้มันกิ้งเล่นก่อนว่ามันกิ้งถึงเงี้ยเบิดก่อนเหรอ
เออนั่นดีเห็นว่าเบิดว่าที่นี่
ไบเกอร์ไบเกอร์มาเอาเงิน 20
ไม่สองไม่สามกับปั้นเน้นๆเด้
ไบเกอร์
ไม่ใจถูกอันค่าเบียดแล้ว นี่เลยว่าไม่
เอาเงิน 20
ตามไอ้สอนเจ้าที่
ไบเกอร์เอาเงิน20เร็วเนี่ย
โอ้มันคือ
เอาไปให้พ่อหนอมเลยหน่อยไปมาร์กเอา
บอกว่าช่วงไม่เรียกจะพึ่งวัด
ปล่อยปล่อยฝานตั้งแยกัน
ตามสูตรเนาะปั้นหลวมๆ
หลวมฝานต่อยกัน
ไม่สองไม่สามจะค่อยปั้นเหนียว สูตรเขาไว้เห็นไหม
ไม่ว่าผมกับคุณ
ตามสูตรเนี่ย
จำได้ตัวนี้เว้ย
มาตรวจงอกๆก็มาบอกกันวัดอยู่
มันจำได้มันเลยมาเฮ็ดตามมันนี้เลย ใช่
นี่ว่ามีบทบ่
เอาเดี๋ยวเราสั่งเขาเนี่ยเนาะ มันได้ว่า เด็ดเล่าผู้เดียว
เลยมาหอดละลายเบิ่น
เด็ดเล่าผู้เดียว
ผม เล่าอะไรเป็นเรามีหกหลัง ผมมีหกหลัง
โอ้ย เอาถุงมาเก็บขยะหน่อยนะลูก เก็บไว้
งัวมาแล้วตัว ไม่เป็นไร
กุ้งบ่ได้เด้อครับบ่ได้คน
เนี่ยปลาจีนโดยเฉพาะภาคเนาะ
นี่มีคนน้อยแย่หลายอยู่ตรงนี้เนาะงานกีฬาหน่อย
คุณหนา ตัว ดูปลาตัวนั้นน่ะมันเคียมมันติดกับกระชังเอามันลงหน่อย ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ไปแช่ที่ขวดอยู่ใช่ไหม น้าจะเอาอันนี้ไปแช่ อ๋อ ว่านะ ไว้กินตอน เย็นลำบาก ใช่ ช่วงนี้ก็มีแต่แบบปลาเล็กนะคะทุกคนปลาเล็กเข้า
แล้วก็สิปัน
พวกปลา
เหมือนแล้วไปเลย
สร้อยปลาหัวแข็ง ปลาตะเพียนปลากระมังแบบนี้นะคะทุกคน ก็แบบใช้กันอ่อยเหยื่อ ถ้าปลานิลเข้าหมายนี้ก็ ไซส์แบบตัวไม่ใหญ่นะคะแบบ3 ขีด 5 ขีดแบบนี้ก็มี3 ถึง 7 ขีด
อืม
วันนี้มีลมนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้แบบมันก็มีพายุเข้านะ เดี๋ยวเราให้ดูผลงานวันนี้ของเรากันนะคะทุกคน
โอ้ยเป็นสิว่าอย่างนอกบ้าน
หลายคนป่า
มันเปื้อนเนี่ย
เขา
อันนี้ก็เป็นผลงานของเรานะคะทุกคนก็คือปลานิลได้ โบน่าจะได้หนึ่งตัว หนึ่งคืนนะคะ ผลงานหนึ่งคืน